สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐมีรถอัลติสเข้ามาอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็นรถสีเทาดำสีหายากอีกหนึ่งคันเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota ALTIS 1.6G ปี 2017 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 419,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นรถปีใหม่นะคะ สีเทาดำหายากอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถอัลติสสีเทาดำไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สวยๆเลย ติดต่อหาณัฐได้เลยที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นโฉมหน้าใหม่โฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 6กไก่ดชดา 7456 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะโคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector โคมใสๆขาวๆ สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้ออัลลอยปัดเงา 2 สีนะคะน็อต 5 รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางรถนะคะจะได้เป็นยางดันลอปนะคะ ยางดันลอปปี 2021 นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ คันนี้ขอบ 15อ๋อขออภัยค่ะ คันนี้ได้เป็นขอบ 16 นะคะ ยางใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างรถคันนี้นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ อาจจะมีคราบโคลนบ้าง เพราะว่ารถยังไม่ได้ปรับสับเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยชนรอบๆคันเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสเลยก็ว่าได้นะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่ตรงกระจกนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ สภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ช่วงล่างด้านหลังของรถคันนี้นะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับประกันเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาใหม่โฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ด้านล่าง มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะขออภัยค่ะ ด้านล่างเป็นไฟทับทิมติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นรุ่น Corolla Altis 1.6 ตัว G นะคะ กระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ จะอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าคันนี้นะคะเขาติดฟิล์มดำนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่มองหารถอัลติสไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้เป็นสีเทาดำสีหายากเลยนะคะ ติดต่อหาณัฐได้เลยที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ภายในจะตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นกุญแจ keyless start มือนะคะ กุญแจ keyless นะ ปุ่ม Engine Start นะคะ แอร์ได้เป็นแอร์กลมๆ หมุนได้ 360 องศาเลยนะคะ ด้านล่างนะคะจะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยก็สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เดี๋ยวนะจะสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ว่าคันนี้ไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะ มาแล้วนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 236,947 กิโลเมตรนะคะ ไมล์เยอะนะคะ แต่ว่าไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เขาเป็นรถหน่วยงานนะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานก็คือ เขาเข้าเช็คระยะเข้าตรวจสภาพทุกรอบของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็คือทุกๆหมื่นกิโลตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็ได้เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้ปกตินะคะแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดสวยๆเลยนะคะ มีช่องวางแก้ววางขวดน้ำด้านข้างให้ด้วยนะคะ ที่พักแขนนะคะ สามารถเปิดเก็บสัมภาระได้นะคะ คอนโซลของรถคันนี้นะคะ เขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างที่เก็บสัมภาระนะคะ มีอุปกรณ์คู่มือของรถนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าสามารถศึกษาข้อมูลของรถคันนี้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ไฟติดครบทุกดวงนะคะ ลูกค้าคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ได้เป็นรถสีเทาดำสีหายากอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับเบาะรถคันนี้นะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สภาพสวยๆเลยไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะหัวน็อตซอกประตูนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะรับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะ มาต่อกันเลยนะคะ ที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบาย มีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ ให้1ช่องนะไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีช่องเสียบชาร์จไฟให้2รูนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ นั่งสบายๆเบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีเบจก็ทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ กว้างๆเลยนะคะ ลูกค้าบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบเป็นกระเป๋าเดินทางเนี่ยใส่ได้ 4-5 ใบเลยนะคะ เพราะว่าด้านหลังเขากว้างมากๆนะคะ อาจจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนบ้างนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดอะไรเลยนะคะ สภาพยังสวยงามๆเลยข้างเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ด้านล่างมีรายอุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบนะคะ รอยซีลเดิมๆเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ได้รถคันนี้ไปนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หัวน็อตด้านหลังสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆเห็นเด่นชัดนะคะ ขอบยางไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ลูกค้าที่มองหารถอัลติสไว้ใช้งานอยู่นะคะคันนี้นะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้เป็นสีเทาดำสีหายากด้วยนะคะคันนี้ห้ามพลาดเลยรถมาไวไปไวแน่นอนติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด4สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นี้อาจจะฝุ่นเคอะหน่อยนะคะ อย่างที่บอกรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดอะไรเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของรถคันนี้ทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ รับประกันเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนสีไม่มีแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะคันหน้าเดิมๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ ขนาดฝุ่นเกาะก็ยังมีให้เห็นเด่นชัดอยู่เลยนะคะ รอยซีลเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงนกันความร้อนยังอยู่นะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ถ้าให้เราได้อาบน้ำปรับแป้งปรับสภาพให้นะคะ รับรองว่าคันนี้นะ วิ่งวิ่งว้าวว้าวไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอนนะคะ คันนี้สวยมากๆเลย สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วสนใจในรถคันนี้นะคะ Toyota ALTIS 1.6G ปี 2017 นะคะ สีเทาดำสีหายากอีกหนึ่งคันนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 419,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ติดต่อหาณัฐได้เลยที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ